Shut it up, shut it up, shut it up. Ha, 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 ha. Early in the morning, I put breakfast at your table and make sure that your coffee has it sugar and cream.
Your eggs are over easy, your toaster lightly. All that's missing is your morning kiss that used to greet me.
Now you say the juice is sour, it used to be so sweet, and I can't help but to wonder if you're talking about me. We don't talk the way we used to talk. It's hurting so deep. I've got my pride.
I will not cry,
but it's making me weak.
I'm not your superwoman.
I'm not the kind of girl that you can let down and think that everything's okay.
Boy, I am only human.
This girl is more than occasional hearts as a talking of love from you to me. Ooh, baby, look into the corners of your mind. I'll always be there for you through good and bad times. But I can't be the superwoman that you want me to be.
I'll give my love, everlasting love, if you return love to me.
I'm not your superwoman. Oh, no, no, no. I'm not the kind of girl that you can let down and think that everything's okay. Boy, I am only human.
I'm only human.
This girl is more than occasional hearts that's a talking of love from you to me. I'm not your superwoman.
โอ้โห Superwoman จริง ๆ นะครับ เอาละครับ โค้ชโจยบอยว่าไงครับ Superwoman
โอ้โห เป็น superwoman super diva สมกับอยู่ในทีมของ คือ ไม่ได้เห็นแบบว่าโชว์อย่างนี้จาก เจ๊เขามานานแล้วนะครับ แบบว่ามาเต็มร้องกันแบบว่า สุดๆทุกคนเลยอะแล้วไพเราะมากเพลงก็ไพเราะนะครับ arrangement ก็ดี โค้ชก็เก่ง ร้องก็เยี่ยมมากๆทั้ง 3 คนเลยนะครับผมเลือกยากมากเลยตอนนี้
ครับขอบคุณครับโค้ชโจยบอยครับ โค้ชสิงโตครับ
ผมรู้สึก สงสารพี่คิมเลย มันเลือกใครออกไม่ได้เลยมันมี คนแรกนี่รสชาติเปรี้ยวมาเลย คนกลางนี่เผ็ดมาเลย แล้วอีกคนรสน้ำปลาคือ นึกออกไหมเหมือนน้ำจิ้มซีฟู้ดอ่ะ
เค็มก็ได้มั้งครับ
คือน้ำจิ้มซีฟู้ดคุณขาดคนใดคนหนึ่งไปไม่ได้จริงๆ
ไม่กลมกล่อม
มันไม่กลมกล่อมคือเปรี้ยวอย่างเดียวก็ คุณต้องมีน้ำปลามาช่วยอ่ะ แล้วเปรี้ยวกับน้ำปลาคุณขาดพริกไปคุณก็ไม่มีประโยชน์เลยคุณต้องอยู่ด้วยกัน ผมพูดได้ครับว่าผมขอเป็นแฟนเพลงกลุ่มนี้ครับชอบมากครับผม
ครับขอบคุณครับโค้ชสิงโตครับ เจ้าของทีมนะครับโค้ชเจนนิเฟอร์คิมเป็นไงครับ
พี่อยากจะขอบคุณน้องทั้ง3คนมากเลยนะคะที่ทำให้ เพลง Superwoman ได้มาประกาศความยิ่งใหญ่ในความเป็นผู้หญิงนะคะความเป็น ต้องขออนุญาตใช้คำที่ตรงๆเลยความเป็นเมีย มันเหมือนที่ทุกคนบอกว่าแต่ละคนมีแนวคนละอย่างกันเหมือนคนนี้เป็นแม่บ้านที่ มีผัวฝรั่ง อันนี้แม่บ้านนักบริหารตรงกลางนะคะซ้ายมือแม่บ้านแม่บ้านแม่บ้านจริงๆเลยอยู่บ้านทำงานบ้าน อ่อนหวานน่าชื่นชมอะไรอย่างนี้นะคะ เลือกไม่ถูกเลยอะ เลือกไม่ถูกจริงๆ
เอาละครับถึงเวลาต้องเลือกแล้วนะครับโค้ชคิมครับว่า หนึ่งในนี้ใครจะได้ไปสู่รอบน็อกเอาท์ต่อไปครับ
นั่งไม่ติดเลย พี่ขอเลือก อัญชีค่ะ
ขอแสดงความยินดีกับคุณอัญชีด้วยนะครับ ได้ผ่านเข้าสู่รอบน็อกเอาท์ต่อไปครับ เอาละครับคุณพลอยครับมีอะไรจะคุยกับโค้ชเจนนิเฟอร์คิมไหมครับ
ค่ะ ต้องขอขอบคุณสำหรับประสบการณ์ที่ดีนะคะ ถ้าเกิดว่าพลอยได้มีโอกาสทำอีกครั้งพลอยจะทำให้ได้ดีกว่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ คุณเนิร์สยังมีโอกาสอยู่นะครับ เชิญโค้ชทั้งสามท่าน โค้ชก้องนะครับทำการ steal คุณเนิร์สเป็นที่เรียบร้อยครับ โค้ชก้องครับขอถามเหตุผลในการ steal ครั้งนี้หน่อยครับ
ผมหลงรักเข้ามาตั้งแต่ Blind Audition แล้ว วันนี้จะปล่อยไปได้ยังไงอยู่ตรงนี้แล้ว ใช่ไหมครับ คุณเนิร์ส
ขอบคุณมากค่ะ
ครับ
แต่ตอนนี้นะครับโค้ชก้องก็ทำการ steal คุณเนิร์สแล้วนะครับเพราะฉะนั้นไปหาโค้ชคนใหม่ของคุณเลยครับโค้ชก้องครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอแสดงความยินดีคุณเนิร์สด้วยนะครับ steal โดยโค้ชก้องครับ
เย้ขอบคุณครับยินดีครับ